ฮัลโหล หล่อเอ้ยพี่โอเลี้ยงครับ วันนี้แม่ไม่อยู่บ้านนะลูกนะ บอดี้การ์ดดูแลบ้านนะลูกเด้อ
ครับแม่
โอเคนะเตี้ยเลยเตี้ยเตี้ยเตี้ยมานี่แล้ว เตี้ยครับมาหาแม่ มาแล้วเตี้ยมาแล้วครับวันนี้แม่จะบอกอะไรนั่งลงครับนั่งลงนั่งลงก่อนครับนั่งลงก่อนครับดูดูแม่เดี๋ยวแม่เช็ดหน้าให้ดูดูแม่เช็ดหน้าให้ก่อนแม่เช็ดหน้าให้ก่อนครับ อืมดูแลบ้านนะครับผมเตี้ยเดี๋ยวพี่ชอบซื้อขนมมาฝากทาโร่มาฝากครับ อ่ะพี่โอเลี้ยงก็ดูแลน้องอย่างดี
โอเคครับพี่ช็อป
เดี๋ยวนี้พี่พลไปเป็นทหารแม่จะไปเยี่ยมแล้วอ่ะบอกพ่อแล้ว เพราะฉะนั้นหนูพวกหนูต้องดูแลตัวเองแล้วนะ อ้าวพ่อมีของให้ ก่อนมีรางวัลก่อนไป เฮ้ยเฮ้ยมีรางวัลก่อนไปของเตี้ย <laughs> เตี้ยชอบครับ เตี้ยชอบทาโร่ครับผม <laughs> พี่โอเลี้ยงไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะครับแต่ก็กินได้บางครั้งนะครับ
นี่พี่พี่
เพราะว่าของเป็นของโปรดเตี้ยนะครับทาโร่ อืมพี่เลี้ยงพี่เลี้ยงพี่เลี้ยงกินไหมลูกเลี้ยงกินน้อยโอเค
เตี้ยกินแล้วนะพี่กินหน่อย
แต่ว่าจะกินไม่แบบว่า อืมแซ่บจวดๆเหมือน
หมดตัว
<laughs> เตี้ยเตี้ยสวบเอาสวบเอาเลยครับผม อ่าอ่าให้สมใจด้วยนะให้
ใจ ใจเอาเอาเอาแย่งเขาแล้ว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 
ให้ไอ้หล่อบ่ได้ว่าพี่ เออ
เดี๋ยวเอาเตี้ยเตี้ยเตี้ย
เตี้ยอีกครับผม
อ่ะเตี้ยเตี้ยอีกแล้วเลยเตี้ยเลี้ยงเอาแล้ว
ครับ
หมดแล้ว
อ่าหมดแล้วปากไปเดี๋ยวแม่กลับมาซื้อมาฝากนะเอาบอก
เดี๋ยวมาฝากเด้อเลี้ยงดูแลน้องเด้อเดี๋ยวออกบ้านนะลูกเด้อ
ครับผม
ไอเตี้ยมันออกส่วนมันก็ ไปคาบแล้วกลับมาเด้อ
ปั๊บมาเลยปั๊บมาเลยด้วยลูกเด้อ
เตี้ยพี่พี่พี่มานี่
<laughs> อ่ะกอดกันกอดกันครับอ่ะดูแลดูแลบ้านนะลูกเด้อ
ข้างดีข้างดี โอ้นะอยู่บ้านเด้อ อยู่บ้านนะ
เดี๋ยวแม่มาคร
พ่อก่อนเดี๋ยวพ่อั
บ
พ่อก่อนพ่อก่อนเด้อ
ครับผมบ๊ายบาย
ไปพ่ออยู่บ้านก่อน